บัวบังใบ เป็นผ้ายันต์เขียนมือ คาถาที่ใส่นะ ลือชามหานิยมใหญ่ เป็นเสน่ห์โลกียะวิชาที่แรงมาก และเป็นขั้นสุดของโลกียะ แต่เป็นโลกียะที่ไม่ใช่สายดำ มันคือเสน่ห์กามตัณหาเย้ายวน เป็นเมตตามหานิยมชั้นสูง คือโภคทรัพย์ อาจารย์เอาแบบตำราครูบาอาจารย์ แต่ก็มีการพลิกแพลงในการล้อมยันต์ไม่ให้เหมือนกับของวัด เพราะมันจะได้แยกออกว่าอันเนี้ยของฉัน อันเนี้ยของวัด แต่อักขระอาคมต่างๆ ตับเดียวกันหมด ผ้ายันต์ทำจากผ้าปูเตียงโรงแรม เนื่องจากมันคือตัวกำเนิดว่าคนเราทุกคนเกิดมาจากเรื่องบนเตียง เกิดจากเรื่องอย่างว่ามันคือเรื่องธรรมชาติ ดังนั้นเราหลีกหนีตรงนี้ไม่ได้ ทีนี้ไม่ใช่ว่าการที่ใช้ผ้ายันต์ปูโรงแรมจะเอามาใช้เลย มันต้องมีวันดับอาถรรพ์ล้างเสนียด น้ำมนต์ล้างเสนียดจะต้องเป็นน้ำมนต์ที่ทำแยก วิธีไปเอาน้ำมนต์ วิธีการอาบคาถาในการล้างเสนียดของผ้าจะต้องมี หลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการการเสก ส่วนนี้อาจารย์ไม่พูดถึง คนไม่มีบุตรผัวห่างรักให้ใส่ในเตียงนอน มีโอกาสที่สามีจะกลับมาซู่ซ่า คนอยากมีบุตรใส่ไว้ใต้เตียง ทำให้เขาคิดถึงคะนึงหา มันเป็นเสน่ห์เมตตาในเรื่องของครอบครัว ในส่วนของคนจะค้าขายก็เป็นเสน่ห์เมตตา เหมือนกับเราซื้อของโดยที่เราหลงเสน่ห์แม่ค้า เอาไว้พกติดตัว ถ้าเป็นคุณผู้หญิงพกในยกทรง มันมีคาถาวิธีการให้ใช้ แล้วอธิษฐานจิตจับลูบเพื่อเป็นโภคทรัพย์ และเป็นเมตตามหานิยมด้านเสน่ห์ที่ทำให้เกิดคนอุปถัมภ์ค้ำจุน ไม่ว่าจะเกิดจากการทำงานก็ดี เกิดจากสามีก็ดี เกิดจากความรักก็ดี บุญเราส่งไปทางไหน มันจะไปทางนั้น